สวัสดีครับอยู่ผมอึ่งออนทัวร์ครับวันนี้ก็เราก็รอหกล้อนายอ้นนะครับ จะมาทำรถให้ครับผม รถเสียครับผม แล้วก็หกล้อนายโต้งอีกหนึ่งคันครับผม รถเข้าเกียร์ไม่ได้ครับ นี่ก็เป็นเกียร์ครับ นะครับ เข้าได้แต่เกียร์สามกับเกียร์ห้าครับ นะครับ นอกนั้นเกียร์สองเข้าไม่ได้เลยเกียร์สอง เกียร์สี่แล้วก็ เกียร์หกก็เข้าไม่ได้มาเป็นว่างหมดเลยนะครับ นี่ครับรอดูหกล้อนายอ้น ทำให้ครับผม นี่ รถเสียครับรถเข้าเกียร์ไม่ได้ครับผมดูให้หน่อยครับ นี่ก็เห็นหกล้อนายอ้นมาแล้วครับผม ตอนนี้ครับ นี่ครับฮีโร่แม่สอดครับผม
ล้อไหนอะล้อหลังหรือเปล่าไหลไปไหน
นี่ครับ ทีมงานแก๊งยูทูบเบอร์ครับผม หกล้อนายโต้งกับหกล้อนายอ้นครับ
อ๋อไม่ทำยาก เนี่ย เอามาแล้วเดี๋ยวไม่ไม่ไม่วะ เอาแล้ว นี่น่าจะวางอีก ดูไม่ใส่นะครับเนี่ย
ใจลงแน่เลย ไหน อ๋อตรงที่มันขีดเขียนเลยนะ
ผมบอกอะไรรู้
ตอนนี้ผมกำลังมุดเข้ามาทำนะครับ ต้องมาบอก
มันนั่งทำ
ดูครับ ดูความพยายามของหกล้อนายโต้งครับผม
หนาว
ดูหอยบอก
นี่ก็ต้อง ไปลงของเลยนะครับลงท่านะครับต้อง
ร้องไห้เลย
ไป เข้าร้านก่อนนะครับ ไปขึ้นสินค้าอีกครับ
วิ่งไปหาเมีย
นี่ครับ ผมเสียตั้งแต่ตอนช่วงห้าทุ่มของเมื่อวานนี่นะครับ นอนรอหกล้อนายอ้นกับหกล้อนายโต้งครับ ครับผม
บอกหน้ารถมาเลย
ฮะ
แจเบอร์สิบสองมีไหม
ไม่มีนะ
อยู่หน้ารถทัวร์ตรงกล่องก็มีขายทุกที
หน้ารถเหรอ เอากุญแจเบอร์สิบสองให้นะ เบอร์สิบสองกุญแจเบอร์สิบสอง
นี่นะเฮ้ย
ยังบ่พอ
เราที่แจคายเอาเอาเลยฮะ
ตัวนี้ไม่ใช่เหรอ
อืม ตัวไม่ตัวนี้ก็ตัวหน้ามันชอบแต่ง
นี่สองตัวเหรอ
อืม
อ๋อตัวด้านกับตัวนี้ ไหน ไหน
เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย
มองเห็น
สองฝั่งเนี่ยมันชอบแตกมันเพราะมันเป็นอลูมิเนียม
แน่นปึ๊บ
ถ้าไม่ได้ หกล้อในอ้นนี่
บล็อกไม่ดีกว่าหรือโอบล็อกอ่ะ
จะไปไม่ได้เลยนะครับ
ฮะ บล็อกอ่ะ
เอาไปดิไปเสร็จแล้วเสร็จแล้วไป
เอาอะไร เห็นแล้ว โอ้ยบอกว่าน็อตไทยเฉยอ่ะแล้วบอกว่านู่นนู่นนั่นเลย
อันนี้ได้แล้วใช่ไหม
ได้เลย
โอ้ยกวกเอ้ย มันเข้าไม่ได้ แข่งโป๊กเลยอ่ะ เข้าไม่ได้
ล้มหมดเปล่า ล้มหรือเปล่า บางทีก็ล้มหมดมันเหยียบคาดแข็งเปล่า
ระวังหมด
ไม่หมดเนี่ยอันนี้อันนี้จะใส่เกียร์ ไม่ได้
ระวัง
บนไม่ได้เอ้ยจะพึ่งสิมึงจะว่างตรงไหนอ่ะอันนี้ว่างไหม
เอา มันต้องตั้ง
ออกก่อนนะลองสตาร์ทดูนะ
ไม่รู้
ดูครับหกล้อในอ้นขึ้นเองนะครับผม
มึงร้อยอยู่มึงร้อยอยู่ มึงร้อยอยู่
หมุนล้อ
ลองลองเอาวางเลยปะ
ได้แล้วพี่อ้น
ได้แล้วเนี่ยลองต้อง
ยังไม่ก่อน
นี่ก็ได้แล้วนะครับ หกล้อนายโต้งกับหกล้อนายอ้นมาครับผม ในรถก็ไม่มีจุนแจอะไรเลยครับ
ได้แล้ว เบาดูเบา ได้เกียร์เกียร์ยอด ตั้งสายเกียร์ใหม่
สรุปพุทธไม่ได้แตก
มันหลอนเลยวะเกียร์
เอาตอนแรกมันเข้าไม่ได้นะ
ยอด
สายเกียร์ย้อน จะทำไงอ่ะ
ต้องตั้งแล้ว
คุณจะตั้งหรือว่ายังก่อนไปก่อน
ไปก่อน
ไปก่อน
ไปได้แล้ว
ไปขึ้น
ไปแล้ว
ขึ้นรถครับ
เก็บอาวุธครับ
สายเกียร์ย้อน สายเกียร์หย่อน โอ
สรุป้ว่าสายเกียร์ สายเกียร์หย่อนใช่ไหมครับ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับผม หกล้อนาย อ้นทำให้แล้วก็หกล้อนายโต้งครับผมนี่ก็เดินทางต่อครับ